ก็กลับสวัสดีชาวสก้าทุกคนครับเกือบผมนะครับเอกนะวันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเคยบอกเคยกล่าวนะว่า มันจะมี patch ที่ถูก buff มาเพิ่มเรื่อยๆนะช่วงนี้ก็ ทำงานดีขึ้นนะ Developer ก็ในส่วนของมาแล้วฮีโร่ถูกปรับนะครับ ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2568 นะ จริงๆ ส่วนตัวมองว่าเขาปรับมาแต่ยุ่ยเนี่ย ยุ่ยเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ skill 3 นะ เห็นไหม เห็นไหม30 ลบ4ต่อเลเวลเป็น 15 ลบ 1.5 ต่อเลเวลนะครับ คือมันดีขึ้นนะจริงๆอ่ะ ส่วนตัวมองว่าดีขึ้นเยอะนะ ในส่วนของยุ่ยนะ ส่วนท่าที่เป็น skill นะครับ cooldown ค่อนข้างไว หนีได้แบบเดือดเจี๊ยกได้เลย ไม่รู้ว่าใช้ลด cooldown อีก 40%ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่า ulti มัน fix ว่าห้ามใช้ลด cooldown หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะใช้ได้กันหมดแหละลด cooldown อ่ะ ต้องใส่สัก 40%ในส่ง item เนาะ ได้ช่วยได้นิดนึง แล้วในส่งทาร่า buff นะครับ buff ความเสียหายเพิ่มเติมมาแหละ ท่า2นะครับ จาก 200 เป็น 300 ปกติบวก 50 ใช่ไหม บวก 0.6 AD ต่อเลเวลเป็นบวก 60 บวก 0.7 AD ต่อเลเวลนะครับ ก็ ส่วนตัวมองว่ามันจะเคลียร์ creep ไวขึ้น แล้วส่วนตัวมองว่ามันก็จะแรงขึ้นด้วยแหละ <laughs> แรงขึ้นเลย ยังเห็นได้ชัดเลยแหละ ถ้าเล่นในเกมน่าจะจับสัมผัสได้อยู่นะครับว่ามันแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ ปกติมันก็เก่งอยู่แล้วนะ หมายถึงใน patch ที่เพิ่ง buff ของ Amulet กับไกอาไปอ่ะ แล้วในส่วนของยอนนะครับ buff ความเสียหายพื้นฐานของ skill 1นะครับ สั้นๆก็คือ บวกจาก 0.9 AD เป็น 1.0 AD ครับ แล้วก็ 300 เป็น 500 จาก 60 ต่อเลเวลเป็น 110 ต่อเลเวลนะครับ เอฟเฟกต์ลดความเร็วในการเร็วของ skill 25 เป็น 30% นะครับ ความเสียหายพื้นฐานของ skill 2 200 กลายเป็น 300 จากปกติบวก 30 ต่อเลเวลเป็น บวก 60 ต่อเลเวล แล้วก็จากปกติ 0.5 AD เป็น 0.8 AD สั้นๆก็ buff อะ buff ถ้าผมจำไม่ผิด buff ทั้ง 3 skill เลยมั้งครับ ตอนผมไปอ่านก่อนหน้านั้นนะ ก็ skill 3นะครับ จาก 300 เป็น 500 นะ เพิ่มมาตั้ง 200 นะ หรือจะเชื่อมาก แล้วก็บวก 150 ต่อเลเวลเป็น 250 ต่อเลเวลนะครับ แล้วก็บวกอีก 0.65 AD เป็น 1 AD นะครับ ก็เต็มหน่วยเนาะ เวลาโดนก็น่าจะมีกระแสบๆคันๆบ้างนะครับ เจ็บไปแหละ ผมคิดว่ามันน่าจะก็คงเล่นได้ มีใครลองยอนสายลด cooldown บ้าง มีใครลองบ้างยัง แล้วก็ cooldown skill 3นะครับ ก็จาก 40 เหลือ 35 นะครับ ลบ 5 ต่อเลเวลเท่าเดิมนะครับ แต่ ลด cooldown จาก 40 จากขั้นพื้นฐานปกตินะครับ แต่อันนี้ ลด cooldown skill 3ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่อาจจะมีก็ได้นะ เพราะว่ามันลดตั้ง 5 เนี่ย แบบ5วิก็เยอะอยู่นะปกตินะครับ แต่ถ้าจะเยอะแบบเวอร์วังอลังการจะต้องครึ่งหนึ่งนะครับเหมือนของยุยนะ อันนี้เหลือจะเชื่อมาก ulti สไลด์หนอนกันรัวๆ <laughs> สไลด์หนอน แล้วส่วน beta buff นะครับ skill 1และ2และการเสริมพลังจาก skill 3จะลด cooldown 50% นะครับ สั้นๆก็คือปล่อยไวขึ้นนั่นแหละ ผมไม่แน่ใจว่ามันเขาเขียนถูกหรือเปล่านะ แต่ก็ในส่วนของโล่ skill 3เนี่ย จาก 500 เป็น 600 นะครับ แล้วก็บวก 250 ต่อเลเวลเป็นบวก 300 ต่อเลเวลนะครับ ปกติ 1.0 AP แล้วก็กลายเป็น 1.2 AP นะครับ ก็โอเค แต่สงสัยอย่างหนึ่งคือ beta buff เนี่ยค่อนข้างโอเคแล้ว แต่จีน่านี่คืออะไร ความเสียหายพื้นฐาน 300 ก็เท่าเดิมแต่บวกต่อเลเวลกับ AP เพิ่มขึ้นนะครับ บวกต่อเลเวลจากปกติเป็น 50 ปกติเป็น 50 ไม่ปกติเป็น 60 ปกติเป็น 0.45 ไม่ปกติเป็น 0.5 AP เหรอ ไม่กล้าปรับสเกลให้1อะดิ กลัวระเบิดอะดินะก็แบบจินน่ากดวิ่งไปแล้วแบบโอ้โห แรงรุนแรงแซงทางโค้งใช่ไหม กลัวปรับให้มันเป็นอย่างนั้นนะดิใช่ เอฟเฟกต์การฟื้นฟูของ skill นะครับ ก็ skill 1นะ 125บวก15 ต่อเลเวลนะครับ แล้วก็ 0.12 AP นะครับ อันนี้ก็ไอฟื้นฟู skill 1อ่ะ มันจะเพิ่มสเกลมาแค่นิดนึงนะครับ ก็เป็น 15 นะ AP ความเสียหายพื้นฐานของ skill 3นะครับ 17บวก50 ต่อเลเวล บวก 0.2 AP ปรับเป็น 150ทำไมขั้นพื้นฐานเขาลดอ่ะ อ๋อ แต่เขาบวกต่อเลเวลเป็น 75 เว้ย มันยังไงมันก็ buff อยู่ดีนะ เพราะว่าเขาบวก 75 แล้วเขาก็บวกเป็น 0.3 AP นะครับ ก็โอเค ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ในส่วนของการปรับ patch ใหม่นะ มันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ Garena RoV เพิ่ง ลงนะ ผมก็จะอ่านตามโพสต์นั่นแหละ ก็ถือว่าให้เกียรติเขานะครับ จริงๆผมรอใน ในเว็บแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวก็มาอ่านในนี้ก็แล้วกัน จะได้เป็นการทำคลิปไปในตัวเลยก็ได้นะครับคร่าวๆมานี้ก็สิ่งน่าสนใจใน patch นี้จะมีส่งทาร่านะครับ มียุยมีเปต้า อีก 2 ตัวละครไม่รู้ว่าน่าสนใจหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะแรงขึ้นตามลำดับนะครับ เพราะมันปรับเต็มหน่วยนะ อาจจะใช้ช่วยเคลียร์ creep ช่วงต้นเกมกลางเกมอะ late game ก็ไปวัดใช้ skill ตีปกติเอานะครับ เพราะไงยอนมันวัดในส่วนของ passive นะครับ เวลากด skill นี้ก็ต้องใช้ passive ตีอยู่ดีนะ มันเป็น carry เนาะ ก็ข้ามมันนี้กันนะครับ เราคงจะได้เห็นยอนเวทกันไหม <laughs> หยอกจะอย่าหาทำเลยจริงๆ บางคนเล่นเกิดก็เกิด บางคนเล่นไม่เกิดก็แย่เลยนะคร่าวๆมาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ยุยน่าสนใจมากกับทาร่านะ ส่วนเปต้าก็คงตามลำดับแหละ ก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับ เก่งขึ้นเลยแหละ ดูทรงแล้ว เข้ามาในกันชอบแล้วด้วยชอบแชร์ กด Subscribe จะเป็นแรงใจให้คนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ติดตามด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ เราเจอกันวันที่ 1 มีการอัปเดตใหญ่มาก แล้วก็มิลิมรู้สึกว่าจะมาวันที่ 1 ด้วยนะ มากันเยอะมาก แล้วก็ส่วนวันที่ 3 31 มั้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของการ์ดเนาะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนึง แล้วเจอกันจ้าเนบัตเตเนอย่าลืมแล้วล่ะ กด sub นะ bye